วันนี้เวลา 20:02 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงและโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสกลนครออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาสุขภาพแก่ราษฎรในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนครระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 ตุลาคม 2563 โดยมีบริการตรวจโรคทั่วไปและการตรวจด้วยเครื่องตรวจหัวใจคลื่นความถี่สูงอีโคตรวจอัลตราซาวด์ตรวจภาพจอประสาทตาและบริการด้านทันตกรรมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ในการนี้ทรงรับคนไข้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งป่วยด้วยโรคภูมิคุ้มกันของตัวเองไปทำลายสารสื่อประสาทของสมอง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปร.นิทรรศการและผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพในพื้นที่จังหวัดสกลนครและใกล้เคียง ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเข้าไปส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งสนองพระราชดำริในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปาชีพให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร และนิทรรศการโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่เป็นทั้งแหล่งการจ้างงานแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยและแหล่งเรียนรู้ในการประกอบอาชีพแก่ราษฎรเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืน ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารมื้อกลางวันและมื้อเย็นแก่นักศึกษาบัณฑิตและราษฎรในพื้นที่วันละ 2,000 ชุด และวันนี้เวลา 18:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทอดพระเนตรการออกร้านจำหน่ายสินค้าของสมาชิกศิลปาชีพในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านนาตาดนาโปรงจังหวัดอุดรธานีโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแว้นาโคกุงจังหวัดมุกดาหารโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านจานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านทรายทองโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านดอนคำเสนานฤมิตรจังหวัดสกลนคร และโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านหนองแคนจังหวัดนครราชสีมาจากกลุ่มอาชีพต่างๆเช่นกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มทอผ้าฝ้ายและกลุ่มปักผ้าโดยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นผ้าทอลายพื้นเมืองผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าปักรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่ลายขิด ทรงชื่นชมที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ประณีตผ้าไหมบางชิ้นออกแบบลายผ้าได้สวยแปลกตา มีพระราชสาวนีที่จะนำไปตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อยอดผลงานศิลปาชีพฝีมือชาวบ้านให้เป็นที่นิยมแพร่หลาย
แต่ขอพื้นที่เพิ่ม เพราะ
อันนี้
20 จังหวัดได้ 21
อันนี้มัน จุดธูป